สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆนะครับ พาเพื่อนๆมาฟังเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จากการให้น้ำทุเรียนนะครับ มารับชมกันว่านะครับ การให้น้ำทุเรียนในตอนเช้า และก็การให้น้ำทุเรียนในตอนเย็นนะครับ ช่วงไหนมีข้อดีข้อเสียอย่างไร เชิญรับชมรับฟังกันได้นะครับ มาฟัง ข้อแรกกันก่อนนะครับ การให้น้ำทุเรียนในตอนเช้านะครับ มีข้อดีข้อเสียอย่างไร เชิญรับฟังนะครับ มาฟังข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีในการให้น้ำทุเรียนในตอนเช้านะครับ จะทำให้พืช นำน้ำที่เราให้นะครับ ไปใช้ได้ทันทีนะครับ ซึ่งเกี่ยวโยงกับการสังเคราะห์แสงนะครับ จะทำให้ต้นไม้ สดชื่นนะครับ มาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็คือ การให้น้ำตอนเช้านะครับ จะทำให้สูญเสียน้ำ เร็วมากนะครับ จากสภาวะอากาศจากแสงแดดและก็ลมนะครับ ทำให้ดินแห้งเร็วกว่าปกตินะครับ มาฟัง การให้น้ำทุเรียนในตอนเย็นกันบ้างนะครับ มีข้อเสีย ข้อดีอย่างไร เชิญรับชมรับฟังครับ มาฟังข้อดีกันก่อนนะครับ ข้อดีในการให้น้ำทุเรียนในตอนเย็นนะครับ เมื่อเราให้น้ำทุเรียนในตอนเย็นนะครับ จากสภาพอากาศที่ ไม่มีแสงแดดนะครับ ดินก็สามารถเก็บ น้ำ ไว้ได้นานนะครับ แล้วก็มาฟังข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียในการให้น้ำทุเรียนในตอนเย็นนะครับ ซึ่งถ้าเป็นดินทรายหรือดินลูกรังปกติก็จะไม่มีผลกระทบมากนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับ จะทำให้ดินเหนียว เกิดอาการแฉะนะครับ ตรงบริเวณที่โคนทุเรียนนะครับ เสี่ยงที่จะทำให้ทุเรียนเล็ก เป็นโรครากเน่าโคนเน่าหรือโรคไฟทอปธอร่าได้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ ชอบการรดน้ำในตอนเช้าหรือตอนเย็นนะครับ สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ วันนี้ผม Ronnarit ชีวิตง่ายๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ สวัสดีครับ